โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โมดูลที่ สี่ นะครับ Epigenetics นะครับ หรือว่าปัจจัยที่มีผลเหนือกว่าพันธุกรรมนะครับ ก็สำหรับวิดีโอที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่เนี่ย เป็นวิดีโอแบบ Solution Version นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับ Epigenetics เนี่ย มันก็จะพูดตั้งแต่เริ่มต้นคือ Genetic ใช่ไหม Genetic เนี่ยมันคือพันธุกรรมใช่ไหมคือสิ่งที่เราได้รับมาจากพ่อแม่เนี่ย เราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แล้วก็พูดถึง cell regulation นะครับ cell regulation ก็คือ เอ่อธรรมชาตินะครับของการแบ่งตัวของเซลล์นะครับ ปกติเนี่ยเซลล์ในร่างกายเราหลังจากที่เราเจริญเติบโตสูงสุดนะ มันจะไม่ทำการ แบ่งเซลล์เพื่อ growth ละเพื่อโตละ มันจะทำการแบ่งเซลล์เนี่ยเพื่อ repair นะครับ แล้วก็เฉลี่ยเฉลี่ยนะ วันหนึ่งเนี่ยเราจะมีการ มีเซลล์ที่ตายแล้วก็เกิดใหม่เฉลี่ยแล้วนะ หลังจากที่เจริญเติบโตสูงสุดช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านล้านเซลล์ต่อวันนะครับ แล้วทีนี้พอเวลาตอนแบ่งเซลล์ใช่ไหมมันจะมีเซลล์ต้น <coughs> เซลล์เซลล์ที่เป็นต้นกำเนิดใช่ไหม แบ่ง Copy มาใช่ไหมฮะ เวลาแบ่งเซลล์เนี่ยมันจะต้องทำการ Copy ทุกอย่างขึ้นมา โดยที่ส่วนหลักที่สุดก็คือส่วนของ ดี เอ็น เอ นะครับ ถ้าจำได้นะในโมดูลที่ก่อนหน้านี้เรื่อง Hallmark of Aging นะ ข้อแรกเลยของ Aging คือ Genetic Instability นะครับ ส่วนที่เป็นส่วนสำคัญมากเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้พันธุกรรมเนี่ยมันยังคงสภาพสมบูรณ์นะฮะที่ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับว่าการที่เซลล์เนี่ยต้องมีตายทุกวัน ต้องมีการสร้างใหม่ทุกวัน เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงก็ได้ให้ ตอนที่มันสร้างใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันสร้างด้วยสภาวะแวดล้อมที่ดีนะครับ ก็คือ part ที่ สาม เรื่อง epigenetic นะครับ epigenetic คือสิ่งที่มันเหนือกว่าพันธุกรรม พันธุกรรมคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ epigenetics คือสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับ ดี เอ็น เอ เนี่ยในสายโครมาตินใช่ไหมปาท่องโก๋สองคู่ มันจะเป็นรหัสพันธุกรรมที่ต่อกันยาวๆยาวๆขดขดขดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่มันม้ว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 นเก็บเข้าไปเนี่ย ตอนที่มันคลี่ออกมานะครับ นี่ปัจจัยแรกนะ ตอนที่มันคลี่ออกมา อันที่สองตอนที่มัน copy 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 แต่ละรหัสแต่ละเบสแต่ละเบสแต่ละรหัสออกมานะ แล้วตอนสุดท้ายพอมัน copy จนเสร็จปุ๊บมันม้วนกลับเก็บเข้าไปแบ่งให้เซลล์ต้นอันนึงเซลล์ที่ copy มาอันนึงนะครับ สามประเด็นเนี้ยคือเรียกสิ่งที่เป็นส่วนที่เป็น epigenetic ส่วนที่มันสำคัญมากเลยที่มีผลเหนือกว่าพันธุกรรมนะครับ คืออะไร คือสารอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับ คือสภาวะอารมณ์เรา สภาวะแวดล้อมเรา สารที่เราได้รับออกมา อากาศออกมา น้ำดื่มนะครับ แสงแดดนะครับ สารเอ่อ เขาเรียกอะไรอะคลื่นไม่คลื่น เขาเรียกว่า electromagnetic นะครับรังสีนะครับที่เราได้รับออกมานะครับทุกอย่างมีผลหมดต่อการคลี่ออกมาต่อการ copy นะครับต่อการม้วนเก็บเข้าไปของเซลล์ ซึ่งเซลล์มันต้องมีการทำแบบนี้ทุกๆวันนะครับจริงๆทุกๆเวลาเลยตามเพราะมันมีการเกิดใหม่ตายเกิดใหม่ตลอดเวลานะครับนี่คือประเด็นที่เกี่ยวกับ epigenetics นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องวัฏจักรการทำงานของเซลล์นะครับพอเวลามันต้องมีการตายเกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลานะครับ เซลล์จะต้องมีการเสื่อมนะครับ คือ decay นะครับ senescence คือแก่ชรานะครับ apoptosis คือตายนะครับ mutation คือกลายพันธุ์แล้วก็ autophagy คือ การรีไซเคิลเซลล์นะครับมันเป็นธรรมชาตินะครับพอเวลาของที่มาใหม่เซลล์ออกมาใหม่ๆปุ๊บ เซลล์ออกมาใหม่ๆใช่ไหมแบ่งตัวมาจากสเต็มเซลล์ใช่ไหม จะต้องมีการเสื่อมอ่าเป็นเรื่องปกติพอมีการเสื่อมนะครับพอเวลาของอะไรก็แล้วแต่มีการใช้มันก็ต้องมีการเสื่อม พอถ้าเกิดมันเสื่อมมากเนี่ย มันก็จะแก่ชรานะครับ การแก่ชราเนี่ย มันก็จะทำให้มีโปรตีนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า อิง โฟร์ เอ มากมากขึ้นนะครับถ้ามันไม่แก่ชราล่ะมันก็อาจจะนะอาจจะมีการ mutation ครับก็คือการกลายพันธุ์ทำให้เกิดเซลล์มะเร็ง หรือถ้าเกิดว่าไม่เกิดการแก่ชรามันก็มีการ ฆ่าตัวตายนะครับทั้ง ฆ่าตัวตายด้วยตัวเองหรือได้รับสารพิษสารเคมีจากข้างนอกนะครับทำให้ตายนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าวัฏจักรเนี่ยที่มันวนๆอยู่เงี้ยมันวนกลับไปมันไปกลับไปก๊อปปี้มาใหม่ซึ่งมันมีเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้ว มันทำให้ทีโลเมียร์ค่อยๆสั้นลงสั้นลงสั้นลง ถามว่าประเด็นที่เซลล์อยู่สามชนิดนะที่ telomerase เนี่ยเทโลเมียร์สั้นลงสั้นลงใช่ไหมถ้าสั้นถึงจุดหนึ่งเนี่ยเซลล์จะ senescence ใช่ไหม แต่ telomerase คือตัวที่ต่อหางเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้นนะครับมีเซลล์อยู่สามชนิดด้วยกันที่มี telomerase ที่ unlimit หรือไม่จำกัดเซลล์แรกก็คือสเต็มเซลล์นะครับแน่นอนต้นกำเนิดต้องเป็นต้นต้องเป็นตัวต้นกำเนิดอยู่แล้ว ต้นแบบในการ Xerox copy นะครับต้องมีความสามารถในการต่อหางเทโลเมียร์ไม่จำกัดนะครับ ข้อที่สองไอ้ตัวที่แบบที่สองอย่างที่สองนะครับที่มี telomerase ไม่จำกัดก็คือ cancer cell หรือว่าเซลล์มะเร็งเพราะเซลล์มะเร็งมันจะเจริญเติบโตไม่จำกัดนะครับอย่างที่สามก็คือ germ cell ก็คือเซลล์สืบพันธุ์นะครับ ผู้ชายสามารถมีลูกได้จน จนตายนะครับในขณะที่ผู้หญิงมีการแบ่งเซลล์เนี่ยตอนที่อยู่ในท้องแม่นะครับแล้วหลังจากนั้นไข่ก็ค่อยๆสุกออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามอย่างเนี่ยมันทำให้ เซลล์เนี่ยมันสามารถแบ่งตัวได้ไม่จำกัดสามชนิดเนี่ยนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ ประเด็นสำคัญคือ ถ้าเราถ้าเราควบคุมนะเรื่องสำคัญเนี่ยอย่างแรกทำยังไงก็ได้ ให้สเต็มเซลล์เนี่ยมันสมบูรณ์สูงสุดนะครับถ้าสเต็มเซลล์เนี่ยมันแก่ชราโอ้ลำบากแล้วนะนึกภาพออกใช่ไหม ถ้าต้นถ้าต้นฉบับเนี่ยมันไม่ชัดปุ๊บ ต่อให้ epigenetic เนี่ยในการซีล็อกเครื่องออกมา มันดีต้นฉบับไม่ดีมันก็ไม่ดีถูกไหมอันนี้อย่างแรกนะอย่างต่อมา เราต้องพยายามทำไงก็ได้ให้เซลล์มันเสื่อมช้าที่สุด ถูกไหมความเสื่อมมันเป็นเรื่องปกติ แต่ทำยังไงก็ได้ให้มันเสื่อมช้าที่สุดจากปัจจัยหกปัจจัยนะครับ ที่บอกไปก่อนหน้านี้แหละนะครับคือทำยังไงก็ได้ให้ ลดปัจจัยความเสี่ยงที่ทำให้เซลล์มันเสื่อมชรานะครับ อ่ะทีนี้ต่อมา ถ้าสมมุตินะมันเสื่อมชราแล้วมันถึงจุดหนึ่งที่มันจะต้อง senescence นะมันแก่นะครับก็ไม่เป็นไรก็ยังดีดีกว่าอะไรดีกว่าให้มัน mutation ก็คือมันจะกลายพันธุ์นะครับ หรือถ้าสมมุตินะมันแก่แล้วมันตายอ่ะยังจะดีกว่า ตายเนี่ยมันเกิดปกติอยู่แล้ว คือถ้ามันตายเนี่ยมันเสื่อมแล้วมันแก่ไปก็ตีนะครับแล้วมันก็ไปวนวัฏจักรกลับมาใหม่นะครับเพียงแต่ว่าอย่าให้มันเร่งวัฏจักรตรงนี้เร็วมากนะเพราะถ้ามันเร่ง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 มีการใช้บ่อยๆใช้บ่อย เทโลเมียร์มันก็สั้นลงสั้นลงเรื่อยๆถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกินให้มันพอดีพอดีนะครับ caloric restriction คือถ้าเกิดเรากินสมมติเราอิ่มเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์อิ่มเท่านี้แล้วเรากินอิ่มจุกอิ่มจุกอิ่มจุกทุกวันเนี่ย มันก็เท่ากับว่าเร่งไอ้วัฏจักรเนี่ยให้มันวนกลับวนกลับวนกลับ แน่นอนพอเวลาการที่เรา copy สำเนาอะไรบ่อยๆเนี่ยมันก็ต้องมีความเสี่ยงที่มันจะผิดพลาด ถูกไหมเราทำกิจกรรมทุกอย่างทำอะไรบ่อยๆบ่อยๆทำอะไรเยอะๆเยอะๆมันมีความเสี่ยงที่มันจะเสียหายจะผิดพลาดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่ควรจะต้องทำคือ สเต็มเซลล์ถูกไหมรักษาสเต็มเซลล์นะเรื่องที่สองทำยังไงก็ได้ให้เสื่อมช้านะครับแต่ถ้าสมมติมันจะแก่ก็ปล่อยมันแก่ไปนะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติแก่แล้วมันตายเนี่ยก็ดีนะครับแต่ถ้าแก่แล้วตายแล้วเนี่ยอย่าให้เร่งให้มันวัฏจักรเนี่ยมันเกิดการก๊อปปี้สำเนาสำเนาอย่างเงี้ยบ่อยโดยการให้ธรรมดารักษาความพอดีคือใช้ชีวิตด้วยด้วยดีนะครับ ด้วยเชิงบวกนะครับไม่ใช่แบบว่า กินตลอดเวลาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันต่อมาถ้าสมมุติว่า เซลล์เนี่ยมันเสื่อมชราเนี่ยมีจำนวนเนี่ยควรจะมีจำนวนพอดีพอดี น้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ไม่ไม่ใช่น้อยเกินไปก็ไม่ดีมีน้อยๆอ่ะแต่ถ้ามันไม่มีเลยนะครับก็ยิ่งไม่ดีเลยเพราะมันมันจะเป็นป้องกันการการกลายพันธุ์ของเซลล์ได้ยังไงถูกไหม ควรจะมีให้มันน้อยๆนะครับแต่ถ้ามันมีมากเกินไปทำยังไงมันก็ต้องทำการ autophagy นะครับหรือทำการรีไซเคิลเซลล์การรีไซเคิลเซลล์ก็คือการที่ ทำให้ยับยั้งอ่ะอินซูลินยับยั้ง ไอ จี เอฟ วัน ยับยั้ง mTOR ซึ่งมันเป็น growth factor ทำให้ร่างกายมันพัฒนามันแบ่งตัวมันสร้างโปรตีนไปข้างหน้านะครับทำการรีวายทำการย้อนกลับมาโดยการเข้าไปซ่อมเซลล์นะครับโดยการ เปิด sirtuin เปิดยีนนะครับโดย sirtuin แล้วก็ให้ FOXO เนี่ยมันเข้าไปทำการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ซ่อมแซมพันธุกรรมของเราถามว่าทำได้ยังไงอย่างแรกก็คือ Caloric restriction ใช่ไหมกินพอดีอิ่มใช่ไหมอย่างที่สองก็คือ intermittent fasting นะครับ เอ่อสองอย่างเนี้ย เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดนะเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะสองอย่างเนี้ยมันจะทำให้ เราเนี่ย ซ่อมแซมเซลล์ได้นะครับมันก็เปรียบเสมือนกับเราเลือกเติมน้ำมันเลือกกินสารอาหารที่ดีใช่ไหมเลือกแลเลือกซ่อมบำรุงรถยนต์ของเราด้วยดีใช่ไหมในเมื่อเราเลือกรถยี่ห้อรถไม่ได้เลือกรุ่นไม่ได้แต่เราได้รถใหม่นะครับ ประเด็นหลักสำคัญนะอยู่สองเรื่อง caloric restriction นะครับเพื่อนๆในทฤษฎีเนี่ยมันคืออิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราลดลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ความเป็นจริงอย่างนั้นน่ะ ในในมุมมองของผมนะ เราทำอย่างนั้นไม่ได้ตลอดหรอก วิธีที่เราทำง่ายง่ายที่สุดนะ เรากินให้มันพอดีอิ่ม กินพอดีอิ่มคืออะไรร่างกายเรามันมีเซ็นเซอร์อยู่แล้ว ถามว่านักโภชนาการเราเป็นแบบเซเลบเหรอเรารวยถึงขนาดแบบมี มันมันได้นะแล้วแต่คนนะบางคนทำได้ถึงว่าชั่งตวงทำการชั่งตวงโภชนาการทุกอย่างเลยด้วยว่าวัดว่าเรากินกี่แคลอรี่อย่างงู้นชั่งนั้นนี่อย่างนั้น นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ผมใช้วิธีการดูง่ายๆเลยคือเรากินพอดีอิ่ม กินพอดีอิ่มคือร่างกายเรามันมีการบอกอยู่แล้วมันมีฮอร์โมนบอกอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราอิ่มมันจะส่งสมองไปให้บอกว่าหยุดกินนะครับสมมติเราเท่านี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเรากินพอดีอิ่มหรือกินใกล้ๆอิ่ม แค่นั้นก็พอแล้วให้เรารู้ตัวกินให้มันกินช้าๆนะครับ ให้เรารู้ตัวว่าเนี่ยเป็นยังไงแต่ถามว่าการกินเนี่ยอาหารการกินอาหารรสชาติอร่อยมันก็เป็นรสชาติของชีวิตใช่ไหมการที่เราบุฟเฟ่บ้างการที่เรา hang out บ้างอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีมันก็เป็นเรื่องปกติให้เราคลายเครียดนะฮะ มีการปาร์ตี้สังคมสังสรรค์นะครับแต่อย่าบ่อยเกินนะฮะแล้วถามว่าถ้าเกิดบ่อยปุ๊บเอ้ยถ้าเกิดว่ากินอย่างนั้นปุ๊บวันถัดมาต้องหยุดกิน อ่ามันก็คือ intermittent fasting นะครับการที่เรากินหนักๆนะครับในช่วงสั้นๆแล้วเราต้องหยุดกินหยุดกินเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายมันดึงไอ้ พลังงานสะสมไม่ว่าจะเป็นไกลโคเจนไม่ว่าจะเป็นแฟตนะครับดึงออกมาใช้งานนะเห็นไหมอันที่สองก็คือเรื่อง ไอ เอฟ หรือว่า intermittent fasting นะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้หยุดกินช่วงสั้นๆเอ้ยกินช่วงสั้นๆแล้วก็หยุดหยุดกินนานๆนะครับ แล้วก็ ไม่ควรทำในช่วงที่ ท้องให้นมลูกนะครับไม่สบายนะครับออกกำลังกายหนักนะครับกำลังเด็กกำลังโตนะครับหรือว่าติดเชื้อหรือได้รับสารอาหารไม่ครบนะครับควรจะทำ ถ้าถามผมนะควรจะทำสม่ำเสมอนะครับอย่างสมมติเนี่ยสมมตินะ ในวันหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำนะในช่วงกลางคืนเนี่ย มันควรจะต้องเป็นช่วงหยุดกินนะครับสมมติบางคนทำ ไอ เอฟ นะแล้วไปกินช่วง ก่อนนอนสองชั่วโมงเนี่ยคุณลองดู ร่างกายตอนที่มันเผาผลาญอาหารกำลังเนี่ยมันจะร้อนแล้วมันจะนอนไม่ค่อยหลับ เพราะฉะนั้นนะดีที่สุดเลยนะ ในในมุมมองผมนะ ช่วงกลางวันตอนที่เราตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเราก็กินอยู่ในช่วงนี้แต่ให้เว้น ช่วงที่มันไม่กินนานหน่อย นะครับ โดยที่สมมติอย่างสมมติตื่นเช้ามาหกโมงใช่ไหม แปดโมงกินมื้อแรกนะ เสร็จแล้วปุ๊บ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 กินให้อิ่มพอดีนะ แล้วไปหิวอีกทีนะหิวเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นอ่ะส่วนใหญ่มันก็จะไปหิวอีกทีประมาณสักเที่ยงบ่ายโมงแล้วก็กินถูกไหมแล้วเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันจะมาหิวอีกทีช่วงประมาณสี่ห้าโมงนะครับตอนนั้นน่ะไม่ต้องกินละนะครับแล้วเราก็ รอให้มันเย็นจนกระทั่งดึกนะแล้วก็ตื่นเช้ามาอีกทีก็กินอีกรอบอย่างเงี้ยครับ ถามว่าวิธีการว่าวัดว่ากินยังไงให้มันครบกินยังไงให้มัน สมดุลกินยังไงให้มันพอดีนะก็วัดแต่กระเพาะเรานี่แหละกินให้มันเต็มกินให้มันอิ่มก็พอนะครับ อ่ะโอเคจบแล้วนะครับสำหรับโมดูลที่สี่นะครับก็ เดี๋ยวพบกันในโมดูลถัดไปนะครับเรื่องสำคัญสำหรับในโมดูลถัดไปนะครับก็โมดูลที่ห้าเรื่อง Aging Force แล้วก็ ถัดๆไปนะครับก็ได้พบกันวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ